ครับผมครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผม วันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คพัดลม hatari รุ่นใหญ่นะครับผมมาแต่หัวนะครับผมนี่ครับผมพัดลมเขาเรียกพัดลมตั้งพื้นนะครับผมมาก็คือว่าขามันเกะกะไปหน่อยเขาเลยยกมาเฉพาะแค่นี้นะครับผมของเขาก็นี่ครับ hatari นะครับผมยี่สิบห้านิ้วนะครับผมนี่ครับเขียนยี่สิบห้านิ้วเขาบอกอาการเขาบอกว่าหมุนช้าช้ายังไงครับเดี๋ยวช่างหนูเสียบไฟดูนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูนะครับว่ามันช้าแบบไหนนะครับผม โอเคครับอันนี้เกียร์นะครับผม อ่าครับเห็นไหมครับตืดเห็นไหมครับเกียร์สอง ครับผมยังไม่ค่อยจะหมุนเลยครับผม นี่ครับปกติมันจะต้องปึ๊ดทันทีเลยครับผม นี่ครับมันไม่มีแรงนะครับผมมันจะหมุนช้านี่เกียร์หนึ่งนะครับ เร่งเกียร์สองนะครับ เร่งเกียร์สามนะครับ เห็นไหมครับมันก็ได้แค่นี้ครับผมเห็นไหมครับนี่เกียร์สามนะครับ มันก็ได้แค่นี้ปกติมันต้องหมุนฟีดเลยหมุนแรงเลยครับผมโอเคนะครับ พัดลมทุกรุ่นแทบทุกรุ่นนะครับผมสำหรับ hatari เรื่องอะไรแล้วแต่ตัวเชื่อมมันกันหมดครับเราเบื้องต้นเราถ้ายังไม่ถอดใบหน้ามันออกมาเราเขี่ยดูใบนี้ก่อนก็ได้ครับผมครับครับผมถ้าใบมันคล่องครับผมนะครับถ้าใบมันคล่องอย่างนี้แสดงว่าตัดปัญหาเรื่องบูทนะครับผม ถ้าตัวเล็กกว่านี้สิบเจ็ด สิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วของ hatari นะครับผมถ้าใบฝืดนั่นเป็นหน้าที่ของบูทครับผมถ้าไฟไม่เข้าก็ตรวจเช็คเรื่องเทอร์โมฟิวส์มันอยู่ที่มอเตอร์นะครับผมเดี๋ยวฉันจะพาตรวจเช็คตรงนี้ก่อนนะครับผมก็ ง่ายๆครับเบื้องต้นเรา บ้านๆเลยนะครับเบื้องต้นของการตรวจเช็คพัดลมเนี่ยมันใบคล่องอย่างเงี้ยทางหนูแนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้แหละครับผมเขาเรียก cap คาปานะครับผมนี่ทางหนูเปิดดูครับมันอยู่ด้านในนะครับผมเปิดมันมีน็อตนี่ครับเห็นไหมครับน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมสังเกตดูนะครับไขออกมาเลยนะครับผมตรงนี้ก็มันจะมีสลักนี้ตัวสายเฟืองสายนะครับอ่าแล้วดึงมาอย่างนี้ก่อนครับแล้วดึงขึ้นมาไม่ให้มันสายก่อนครับแล้วก็ไขสอดน็อตมาด้านในนะครับผม อ่าครับผมมันจะมีน็อตตัวนะครับผมเก็บไว้ดีนะครับผมอย่าหายนะครับผมแล้วก็ยกออกมาอย่างนี้ นี่มันเป็นคากระบอกปล่อยเลยครับเราไม่ต้องยังไม่ต้องปลดนี่ก่อนไม่ต้องปลดออกปล่อยเลยครับแต่ตัวนี้ครับเรียกว่าเขาเรียกว่า cap หรือคาปลา ชาวบ้านบ้านๆเรียกคอนเดนเซอร์ครับผมค่าของมันก็สี่ไมโครนะครับผมเห็นไหมครับสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผมมีบอกอยู่นะครับเรื่องรุ่นอะไรไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมตามตาม cap นี้ครับผมสำหรับ cap นี้ถ้าเรามีห้าไมโครก็ใส่ได้แต่เกินกว่านั้นอย่าไปใส่นะครับผมต่ำกว่านี้อย่าใส่นะครับผมอย่าไปลองถ้าว่าบางคนบางท่านไม่รู้อะไรก็เอามาใส่แบบไอ้เรียกว่าสิบสองไมโครสิบสามไมโครสิบแปดไมโครไม่ได้นะครับผมเพราะว่าการช็อตรอบของใบพัดมันรับไม่ไหวนะครับผมมันจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้เลยนะครับผมเอาตามของมันดีที่สุดครับสี่ไมโครครับผมนี่ครับช่างหนูทางทางหนูมีตัวแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับ เป็นตัวแบบนี้กลมๆอย่างนี้ครับผมได้หมดครับแล้วดูข้างมันนะครับผมด้านบนนะครับนี่ครับง่ายๆครับสี่ไมโครนะครับผม และสี่ร้อยโวลต์ใช้ได้หมดครับโอเคนะครับผมมันจะมีตัวกลมตัวแบนแบนดำนี่ก็มีอยู่นะครับผมเบื้องต้นแบบบ้านๆครับช่างหนูแนะนำให้เปลี่ยนเลยครับเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวช่างหนูจะพาเปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวหาอุปกรณ์ครับผมกรรไกรนะครับออกกรรไกรอยู่นี่ครับผม วางเองหาเองนะครับผมตัดมาเลยครับผมตัดออกมาเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น ตัดขาดเลยครับผมบ้านๆแน่นอนครับจับไม่ไม่มีเครื่องมือวัดแน่นอนครับผม อ่าครับผม ผมแนะนำให้ อันดับแรกคือเปลี่ยนเลยนะครับผมลองดูก่อนเพราะว่าเราหมุนใบดูแล้วใบมันคล่องนะครับผม ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมถ้าพัดลมหมุนช้าหมุนอืดเบื้องต้นบ้านๆเปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวท่านจะลองต่อดูก่อนแล้วเก็บรายละเอียดครับผมต่อข้างไหนก็ได้ครับผมไม่มีบวกลบนะครับต่อได้เลยครับหรือถ้าเป็นสีเหมือนกันทำให้สีตรงกันก็ได้แล้วแต่แต่ไม่จำเป็นนะครับผม เดี๋ยวต่อเสร็จเราพันพอเทปไปก่อน ครับผมต่อแล้วก็พันพอเทปแล้วครับไม่ได้หรอกครับช่างหนูย้ำจังนะครับฟืนไฟนะครับผม ต้องพันนะครับไม่พันไม่ได้ครับผมสายมันชนกันได้ครับผม อ่าพันให้เรียบร้อยสักหน่อยครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับ แต่ผมใช้ตัวกลมยาวใช้ได้ครับผมไมโครเท่ากันนะครับผมถ้ามีห้าไมโครก็ใส่ได้นะครับผมนิดหน่อยแต่ห้ามเกินมากแบบที่หนูบอกนะครับ โอเคครับนี่ตัวเก่านะครับผม มันก็คล้ายๆจะบวมๆสักหน่อยนะครับผมเปลี่ยนได้เลยครับผม นี่ครับช่วงนี้เราก็เก็บรายละเอียดสักหน่อยนะครับ น่าจะเก็บอยู่ได้นะครับผมเพราะว่าเนื้อที่ก็กว้างขวางนะครับ อ่าใช้ในแนวนอนครับผมครอบได้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็ประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวก็ลองค่อยเรียงเสียบปลั๊กให้ดูนะครับผม ว่ามันจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับผมเมื่อกี้หมุนเอื่อยแบบไม่มีกำลังครับ ใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเฟืองใส่นะครับผม ต้องให้กงรูนะครับ ต้องให้เห็นรูซะก่อนนะครับก่อนจะไขเข้าไปนะครับ ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูตัวนี้จะมาเสียบให้ดูนะครับผม ครับมันจะแตกต่างตรงนี้แล้วก็กดตัวใส่ไม่ต้องครับดึงขึ้นแล้วก่อนนะครับผม ครับผมไม่งั้นมันจะการออกตัวมันจะยากครับผมมันจะฝืดนะครับผมมันจะกินกำลังของมอเตอร์นะครับ เสียบปลั๊กนะครับผม อ่าครับผม เราเร่งเลยครับเกียร์เกียร์ที่หนึ่งนะครับผม อ่าอันนี้เกียร์ที่หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้เกียร์สามนะครับเห็นไหมครับแตกต่างเมื่อกี้ไหมครับผม โอ้แรงติดเทอร์โบแล้วครับ โอเคอันนี้อยู่เกียร์หนึ่งนะครับผม อันนี้เกียร์สามนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆนะครับผมเบื้องต้นการตรวจเช็คพัดลมนี้ถ้าบูบูทไม่เป็นไรถ้าหมุนพัดลมคล่อง ช่างหนูแนะนำให้ บ้านๆเลยครับ ซื้อซื้อมาเปลี่ยนก่อนครับก่อนที่ว่าสงสัยแล้วเปลี่ยนก่อนคือว่าไม่ต้องถึงมือช่างก็ได้นะครับผมเราตรวจสอบเบื้องต้นได้ได้ได้เลยนะครับผมแต่ ช่างอยู่ย้ำเลยเดียวครับเรื่องพัดลมนะครับผมเดือนสองเดือนต้องแนะนำให้กระดูสิครับให้แนะนำถอดใบนะครับถอดใบล้างนะครับผมทุกเดือนนะครับบ้าบ้าใบมันจะหนักเพราะว่าเขาเรียกฝุ่นละอองมันติดนะครับผมเห็นไหมครับ มันจะทำให้กินกำลังมอเตอร์และพัดลมจะหมุนหนักนะครับผมง่ายๆนะครับผมเบื้องต้น ที่หนูบอกแล้วคือเบื้องต้นตรวจเช็คเบื้องเบื้องต้นแล้วคือ ระดับแรกคือเปลี่ยนเขาเรียกว่าคอนเดนเซอร์ครับผมเขาเรียกว่า ภาษาช่างเขาเรียกว่า capacitor นะครับผม cap บางคนเรียก cap เรียก capa คอนเดนเซอร์อะไรก็เรียกได้นะครับผมตามค่ามันนะผมได้ตามค่าให้ตามค่ามันเลยแต่ห้ามเกินหรือห้ามน้อยถ้าเกินมากห้ามเกินมากนะครับถ้ามีห้าใส่ห้าได้สี่ใส่สี่ได้แต่ไม่ใช่บางขั้นก็ที่หนูบอกทีแรกเลยไปใส่สิบสามไมโครจะให้มันแรง เข้าใจผิดนะครับอย่านะครับเพราะว่ามันเป็นการรอบของมอเตอร์ได้เพราะกระพันรอบมาแค่นั้นทำให้มอเตอร์ไหม้เสียหายได้เลยครับผมแต่นี่เรื่องใหญ่นะครับผมแทนที่ว่าจะเปลี่ยนแค่ครับอย่างเดียวก็ใช้ได้เที่ยได้ถ้าไปใส่ตัวแรงเข้าไปชุบไหม้ทันทีเรื่องยาวครับก็สำหรับที่นี้ช่างหนูก็ขอ จบไปเพียงแค่นี้แล้วครับผมวิธีตรวจเช็คพัดลมเบื้องต้นง่ายๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.